ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่กับอวยโหมด EP 2 นะครับ วันนี้นะฮะ ก็จะมีสุดยอดกองกลางนะครับ CDM นะ ตอนนี้ต้องบอกว่าฮอตมากๆนะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งยิงไกลสุดสวยใส่ลิเวอร์พูลมานะครับ เขาก็คือมอยส์ Caicedo นะฮะ หรือว่ามอยเซส Caicedo เนี่ยแหละนะครับ ก็ต้องบอกว่าโห ปีใหม่ 25 TOTS นะครับ Team of the Season นะครับต้องบอกว่ากองกลางตัวเนี้ยนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับขนาดแท้เลยนะครับ เป็น CDM แบบเข้าบอลหนักนะครับ เข้าปะทะได้ดีนะครับ และข้อดีของเขาเนี่ยดูครับความเร็ว speed ต้นเนี่ยรวดเร็วมากนะฮะคล่องด้วยควบคุมบอลไปกับบอลได้ดีนะครับ แล้วก็มีการประกบตัวหรือว่าค่าพลังของเกมรับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ก็ข้อดีเนี่ย บอกไปละ ส่วนข้อเสียเนี่ยนะครับ เรียกว่าไม่ได้ข้อเสียแล้วกัน เรียกว่าสิ่งที่ drop นะครับของมอยเซส Caicedo เนี่ยก็คือลูกยิงนะครับ เนี่ยพลังการยิงไกลมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่ขนาดบวก8นะฮะ ยิงโค้งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ จบสกอร์ก็อาจจะหลุดเข้าไปนี่ ต้องโล่งจริงๆนะครับ แต่จากที่ลองจับเนี่ย จับมาแล้วประมาณ 2-3 เกมนะครับ ก็ถือว่ายิงได้โอเคอยู่นะ ถ้าโล่งเนี่ยนะครับ ยิงไกลเนี่ยเห็น stat อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสามารถยิงได้อยู่นะ เพราะว่าพลังการยิงเนี่ยมันถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาเหลี่ยมหามุมดีๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพอยิงได้อยู่นะครับ ไม่ได้บอดสนิทนะครับ และนี่ครับ พลังแฝงครับ ใหม่ นะครับ เป็นรูปนอแรดมาเลยนะฮะ ก็คือการที่เราเนี่ย เวลาโดนบังโดนเบียดอยู่เนี่ยนะครับ พลังแฝงเนี้ย wide tackle เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ tackle ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อาจจะโดนบังปุ๊บเราสามารถที่เอาขาแหย่เข้าไปได้นะครับ หรือเจอกองหน้าที่ตัวใหญ่เนี่ย เราจะสามารถเข้าบอลได้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าพลังแฝงใหม่ๆเนี่ย โกงมากๆนะฮะ โกงมากๆเล่นมาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูครับกับมอยเซส Caicedo นะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับ ใครที่งบประมาณไม่เยอะมากนะฮะ ไม่ได้เติมหรือว่าไม่ได้ตีบวกเยอะจัดๆนะครับ เป็นสาวก Chelsea สาวกสิงห์บลูนะครับ แล้วอยากเล่นตัวนี้เนี่ย ลองไปซื้อลองไปบวก 5 มาเล่นก่อนดูได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ปะเราไปลองดูในเกมกันดีกว่าครับสำหรับมอยเซส Caicedo ฮะไปกันลองกันในเกมฮะสำหรับ มอยเซส Caicedo นะครับ นี่ฮะดูครับคือคล่องครับบอลนี่ไปเท้าดีมากนะ Caicedo ดูครับเลี้ยงคนเดียวเลยโชว์ไปก่อน โชว์ไปก่อนกลางรับที่เลี้ยงบอลได้ดีและเร็ว ดูฮะ แบ็คแบ็ค power shot ทักทายก่อนทักทายก่อน cross บอลข้ามฝั่งสวยครับ Caicedo first touch แทงออกมา Caicedo ครับ first touch ไปแล้วเร็วแล้วเร็วฝากเพื่อน เพื่อนคืนยังไง ไปแล้ว Caicedo จังหวะนี้แดกแบ็กกลับมาแล้วกดด้วยขวาโหเนี่ย ถ้าจบสกอร์ไม่เยอะไม่เป็นไรครับแต่นี่ฮะ ใช้ได้ บางเหลี่ยมบางทาง มาทันนี่ไงมาทัน Caicedo ครับเอาละครับ เจอ Caicedo แท็กอีกที ไหม Caicedo เอ้ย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 เราดู พลังมอยเซส Caicedo โห ตกใจเลยครับไปนอนบังไว้ไม่รู้เป็นเกี่ยวกับ Caicedo หรือเปล่าหรือเป็นที่เกมวะเนี่ย ตรงกลางครับ ตามมาแท็กโอ้โหนี่ไง มอยเซส Caicedo ดูครับโอ้โหแข็งจริงกันเข้าปะทะเนี่ย มอยเซส Caicedo โอ้โห ปั่นโค้งโค้งหูยมอยเซส Caicedo Caicedo ดูดิครับการตัดเกม Caicedo ยิง power shot ว่ะ ดูว่าความแข็ง Caicedo ความแข็งอูแข็งจริง แข็งมากครับ ผลไม่เข้าแล้ว ปีดไป ดึงหนึ่งยังว่าโอ้โห Caicedo ในกรอบนี่ไง จบสกอร์พลังไม่เยอะนะแต่พอยิงได้อยู่ไม่ถึงกระบอดนะครับ ยังไง อุ้ย มอยเซส Caicedo ปั่นฟรีคิกเป็นว่ะ เอาเรื่องจัดๆครับ ไปแล้ว Caicedo คนเดียวยังไง power shot โอ้โห Caicedo จังหวะนี้ power shot ไปแล้วครับ Caicedo ดึงหนึ่งจังหวะแล้วปั่นโอ้โห จอ Caicedo คนเดียวไป เอาแล้วเข้าขวา power shot Caicedo โอ้โหเอาเรื่องนะ ปั่นเสาแรกครับนี่เป็นเรื่อง ปั๊มบอลนี่ Caicedo ครับ Caicedo ครับก็หลังจากที่ลองมอยเซส Caicedo ไปละเมื่อกี้ก็ประมาณ2เกม3เกมเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวรับขนาดแท้นะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ามันเข้าบอลได้ดีแล้วก็เข้าปะทะได้ดีนะครับส่วน วันนี้เนี่ยรีวิวอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นลูกยิงซะเยอะนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่เกมรับตรงหน้ากรอบเขตโทษนะจังหวะไล่บอลจังหวะไปกับบอลนะครับหรือว่าจังหวะ tackle ที่เป็นสุดยอดจุดเด่นของ Caicedo เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Caicedo ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่นะครับทำ full Chelsea นะครับต้อง boost full team นะแล้วก็เหมาะกับคนที่ ชื่นชอบเนี่ย Caicedo เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ชอบที่จะเล่นกลางรับตัวตัดเกมโดยเฉพาะเลยนะครับสมมุติว่าเราเล่นกลางคู่เนี่ย เราก็จะมีกลางตัวทำเกมหรือว่าตัวยิงเนี่ย1ตัวใช่ไหมแล้วก็อาจจะผสม Caicedo ลงไปเพื่อให้มันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับมีทั้งรับมีทั้งรุกนะบุญบู๊ไปในทีมทีมเดียวนะครับบางคนเนี่ยเล่นแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าโหพี่กลางรับผมตัดบอลไม่ค่อยดีเลยนะครับตรงหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยเพราะฉะนั้นในตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับใครที่ส่งบอลเข้ามาแถวหน้ากรอบหรือว่าแถวในเขตโทษเนี่ยหัวกะโหลกเนี่ยก็สามารถที่จะเอามอยเซส Caicedo เนี่ยนะครับคอยบังทางคอยเข้าบอลเนี่ยนะครับได้แล้วก็หลังจากที่ ทดลองมาเนี่ยนะฮะใครที่เอากองหน้าหรือว่าตัวทำเกมมาชนกับมอยเซส Caicedo ตัวอย่างเงี้ยนะครับแทบจะหนีแทบทุกตัวนะเพราะว่าตัวนี้มันเข้าปะทะดีจริงๆครับใครเจอก็ต้องขอหนีไปเจอตัวอื่นดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับอวยโหมดนะฮะขอให้คะแนนมอยเซส Caicedo Team of the Season บวก8ตัวนี้อยู่ที่คะแนน 7.5 เต็ม 10 ละกันนะครับก็ ที่ให้ 7.5 เพราะว่าเล่นได้เล่นดีแต่ว่าโดย ส่วนตัวเนี่ยนะครับชอบ นักเตะที่อาจจะเล่นเกมบุก ได้ดีมากกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบสายเกมรับนะครับตัวหนึ่งเนี่ยขอเป้งๆของ Chelsea เนี่ยนะครับก็ไปหามาจัดกันได้นะครับตั้งแต่บวก5ขึ้นไปเลยถึงบวก8นะเล่นได้หมดเลยนะครับ อวยโหมด EP 2เนี่ยจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวไหนที่กำลังยอดฮิตหรือว่าเล่นแล้วรู้สึกแบบโอ้โหสุดยอดเนี่ยรอติดตามได้ในอวยโหมดนะครับไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า